มิน่าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยกย่องสรรเสริญผู้ที่เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติ เราตถาคต สรรเสริญผู้ที่เรียน รู้ยังไงและก็ปฏิบัติตามนั้น นั่นเราจะตถาคตไม่ยกย่องสรรเสริญผู้เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติ โอ้ศึกษาไปศึกษาไปเป็นความจริงกันนะ มันก็เหมือนกับพระบาลานเปล่าพระบาลานเปล่า เอาสามเณรเป็นอาจารย์ สามเณรก็เป็นสามเณรอรหันต์ ตัวเองเรียนจนถึงขั้น ถ้าจะพูดเทียบกับปัจจุบันก็เรียน9ประโยค จำได้หมดทุกพระสูตร เนี่ยจำได้หมดทุกพระสูตร แต่เปรตผีที่สิงในใจยังไม่รู้อ่ะ ความจดจำนั้นแหละเป็นกิเลสตัวเองก็ยังไม่ทราบตัวเองก็ยังไม่รู้ พอจดจำได้แล้วก็ว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่มีสติกำลังปัญญา มีความจำเป็นเลิศก็ว่ากันไปอีก เอาไปมาก็ไปอวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้พิเศษไปใช่ไหมล่ะ ไปมาเมื่อพระพุทธเจ้าก็ซัดเอาที่ พระใบลานเปล่าพระใบลานเปล่าเห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายก็เป็นไงล่ะ เสียใจที่ เลยไปเอาสามเณรเป็นอาจารย์สามเณรก็สามเณรอรหันต์นี่ ทิฏฐิมานะก็ลดนี่ อ้าวของผ้า เดินลงไปเอาสิ่งของในน้ำให้อาจารย์หน่อยสามเณรว่า นี่ก็คลองผ้าอย่างดี เดินลงไปในน้ำ สามเณรก็ดูอยู่พอจะเปียกแล้วก็พอขึ้นมาเถอะไม่เอาแล้วเอาตอนนั้น ถ้าเถระท่านก็ขึ้นมาท่านไม่มีทิฏฐิมานะเห็นไหมล่ะ นี่เราทิฏฐิมันสูงเกินไป มันบั่นทอนเรื่องมรรคเรื่องผล นี่ทิฏฐิมานะนี่ ต้องทำลายมันให้ได้ เลยถูกสามเณร ทรมานทิฏฐิของพระใบลานเปล่าเห็นไหมล่ะ ทิฏฐิมานะลดปุ๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บนั่นเห็นไหมล่ะ พาไปกราบพระพุทธเจ้า พระเจ้าพระองค์ตรัสถามว่าเป็นไงล่ะลูกศิษย์เธอ ทิฏฐิ หลงเหลืออยู่หรือไม่สามเณรก็กราบทูลปั๊บเลยทิฏฐิมานะได้เบาบางไปแล้ว ขอรับ แบบนี้ เป็นผู้ที่สมควร ที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็เทศน์บท บรรลุมรรคผลไม่ได้ผ่านตอนนั้นขนาดนั้น เนี่ยพอทิฏฐิมานะ พอทิฏฐิมานะมันถูกถอนรากถอนโคน ไอ้เรามีแต่ทิฏฐิมานะดิ มึงไม่ทราบเลยว่ากูระดับไหน กูยศไหน กูเรียนถึงระดับไหนวะ <laughs> นี่นะลูกนี่ทิฏฐิมานะยิ่งเรียนมากยิ่งทิฏฐิมานะมาก ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะพระแม่ครูอาจารย์เหมือนพระองค์สังฆราชอย่างนั้น ท่านยิ่งเรียนท่านยิ่งลดทิฏฐิมานะนะ มันก็ต่างกันอีกใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องพูดแล้วไม่ได้สนล่ะ ศึกษาหาความรู้ ในทางด้านปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผล ตัวนี้ก็คือจบมันนั่น นี่ทางเดินของมันมรรคแปดศีลสมาธิปัญญามันมีไม่มากนี่ นั่นน่ะมันอยู่ที่ใจอย่างเดียวมันไม่ได้อยู่ที่ตำราไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกมันอยู่ที่ใจเพราะใจเป็นมหาเหตุ สันดานไม่ดีใจมันก็ไม่ดีนะ สันดานทางใจมันไม่ดีนะ สันดานมันดีมันก็ดี นี่สันดานหลวงปู่มันดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่สันดานทางด้านดีอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับวงศาคณาญาติก็ตั้งใจเพื่อปฏิบัติสันดานหลวงปู่ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ นั่นเป็นคนสันดานดีมาตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นนั่นเวลามาเพื่อปฏิบัติ ไม่ต้องไปพูดถึงเลย นี่เรียกว่าความอาจความหาญมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยความอาจความหาญเกิดขึ้นเพราะความศรัทธาในพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีความศรัทธาความอาจความหาญในธรรมในวินัยไม่เกิด ถ้าได้เลย พละห้าอินทรีย์ห้าพละห้าไม่เกิด อย่าลืมนะต้องเอาศรัทธาขึ้นก่อนนะ สละเป็นสละตายเลยถ้าศรัทธาขึ้นปั๊บนี่อินทรีย์ก็แก่กล้า พละกำลังก็แก่กล้า จึงเรียกว่าอินทรีย์ห้าพละห้า หรือพวกเราจะว่าไง อันนี้ไม่ได้สนใจเลยก็สนใจแต่เรื่องโทรศัพท์รถหรู เห็นไหมล่ะโทรศัพท์หรูรถหรูเงินทองไหลไหลมาเทมา โน่น ไอ้พวกเรามันไปโน่น ก็ไม่มีในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอีกใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าใช้โทรศัพท์ และก็ใช้สิ่งที่ พวกเราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าอนุโลมด้วยเหตุด้วยผลนี่มันก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะเมื่อเห็นสมควร อันนี้มันโอ้ก็ดูแล้วก็ดูเอานะลูกนะ เห็นไหมล่ะผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นเลย ในพวกเราเป็นพระเล็กพระน้อยจะอยู่ไงเสื่อมไปหมดเลย เสื่อมเสียไปหมดเลย นี่พอเราขวางปั๊บว่าเราอีกแล้ว ขณะเราไปตำหนิครูบาอาจารย์ พระหลายรูปที่ไม่มีความสัตย์ความจริงก็ยังว่าเราจะตกนรก เราไปตำหนิพระจับจ่ายใช้สอยเงินทองพระขุดดินดายาพระเทศแหล่เทศเสียง พระเล่นบ้องไฟพระขับรถเล่นพระทำเครื่องรางของขลังขายก็ยังมาด่าเรานี่ว่าเราจะตกนรกเปรตผีตัวไหนล่ะ ผีอาจารย์ตัวไหนมาอุบัติขึ้นมา มันเขาเรียกว่าอะไรมันหลุดนรกขึ้นมาหรือมันจริงหมาเกิดมาล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าไม่รู้บุญไม่รู้บาปมาถือพระพุทธศาสนาทำไมหรือบวชมาทำไม ถ้าไม่มีความศรัทธาหรือบวชมาทำไม หรือบวชมาแบบทิดแยมนั่นเหรอ หรือบวชมาแบบนั้นเหรอ ไม่มีความศรัทธาบวชมาเพื่อหาเงินหาทองใส่พุงเปรตพุงผีอย่างเดียว ทำไงกูจะมีเงินมีทองกันยังไงกูจะเด่นกูจะดัง ทำยังไงคนจะมาศรัทธากู เห็นไหมล่ะ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ไม่มีความเคารพในสิกขาบท ไม่ปฏิบัติตามนั้น ปฏิบัติตามใจที่เป็นเปรตเป็นผีของตัวเองนั่น นี่ก็พวกอปีในศาสนามันเยอะนะ นี่เราจึงฮึดสู้ ก็เรื่องนี้แหละ ถ้าเราผิดธรรมผิดวินัย มันหมู่เพื่อนคณะมาตำหนิเรานี่เราจะไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียว พระพุทธเจ้าตรัสยังไงเราก็เอาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เอาอย่างนั้นกลับเป็นผู้ผิดไปเสีย กลับเป็นแกะดำไปเสีย คือพวกท่านทั้งหลายเป็นแกะขาวไปหมดเป็นแกะเงินแกะทองไปหมด นั่นน่ะ มันพ่นสีไว้ไหมล่ะ หรือเอาขี้ทาไว้มองดูมันเหลืองอร่ามก็เหมือนทองคำไปอย่างนั้นเหรอ หรือยังไง ยิ้วตัวเองว่าเป็นตัวเองเป็นแกะ ทองไปอย่างนั้นเหรอ แต่ความเป็นจริงก็เอาขี้แล้วทาไว้เหรอ มองไปมันก็เหลืองอร่ามอยู่ไกลๆตามันดีตามันลายตาฝ้าตามัวเพราะตามีกิเลสนั่นตาเปรตตาผีมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นขี้เป็นทองคำใช่คำนี้นะ นั่นแหละเรา มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก ทีนี้เวลาพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้พวกเราจะทำไงล่ะ ที่พระผู้เล็กผู้น้อยผู้ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบตามทางตามวินัยนี่ พวกเราจะทำยังไงอ่ะ โดนหาเรื่องโดนกลั่นแกล้ง สารพัดล่ะ พอจะไป หาพระที่เด่นดังหน่อยเขาก็เงินฟาดหัวเอาซะเอาเงินฟาดปากก็ซะเอาเงินฟาดตาเอาซะ ถอยออกมาเพราะอำนาจกันมันแรงกว่า เห็นไหมล่ะ มันก็เต็มโลกเต็มสงสารนี่จะว่าไง พอเราพูดกันนี่ก็ผิดหมดผิดหมดผิดหมด ยศถาบรรดาศักดิ์นี่มันถูกหมดถูกหมดนะ แล้วทำไมจึงไม่เอาธรรมเอาวินัยนั่นน่ะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ เวลาที่จะตรวจสอบกันทำไมจึงไม่เอาธรรมเอาวินัยมาตรวจสอบกันหรืออะไรมาตรวจสอบกัน แล้วยศถาบรรดาศักดิ์จะเอาหน้าที่การงานที่เป็นเปรตเป็นผีมาตรวจสอบกันอย่างนั้นเลย เหมือนที่หลวงตานั่น ตาบัวเราออกสงเคราะห์โลกนั่นแหละ ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ รวมตัวกัน เพื่อจะตัด คำสอนพระพุทธเจ้าออก เห็นไหมหลวงตาก็ชีวิตแรกเลยเห็นไหมล่ะ สัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาน ในช่วงนั้นน่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระจะตัดคำว่าเทวดาออก แต่เพียงจะบอกว่าสัทธามนุษย์สานังพุทโธภควานหลวงตาก็ไม่ยอมที่ โอ้มันก็เหมือนประมาทพระพุทธเจ้า หลวงตาก็ซัดเลยนั่นแหละมันเป็นผีกันเลยไง อย่างนั้นก็ลบล้างหลักธรรมะของพระเจ้าไปหมดที่หลวงตาบัวท่านว่า เห็นไหมล่ะ กระเทือนไหมล่ะ นี่พอพูดถึงนี่ก็รอผิดหมดผิดหมดก็เพราะนี่แหละก็เหมือนบักทิดแย้มมันนี่แหละ นั่นน่ะเป็นเจ้าคณะภาคด้วยเป็นเจ้าพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ด้วยนะ มันก็ไม่เห็นนี่ไม่เห็นเทวดาที่ ไม่เห็นนรกที่ไม่เห็นสวรรค์ที่ไม่ได้เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อนี่ นั่นน่ะก็จะตัดออกที่ ตัดคำว่าเทวะออกนั่นนะ แต่เทวดาออกก็แสดงว่าไปลบล้างหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่าบุญไม่มีบาปไม่มี เทวดาไม่มีพรหมไม่มี นั่น นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีจนถึงมรรคผลปฏิภาณไม่มี เลยบวชมาหาอะไรใช้คำนี้แหละ หลวงตาบอกก็ไม่ยอมที่ชัดเลยเอาชีวิตแรกเลยนะไม่เป็นผีเป็นผีกันหรือไงทำไมไม่ดูหัวใจที่ไม่เป็นผีนั่น ที่มันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นทำไมเห็นไหมล่ะ ปฏิบัติไม่ถึงมันก็อย่างนั้นแหละ แต่ปฏิบัติให้มันถึงที่ ให้มันได้แจ้งแทงตลอดทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ว่าศาสดาเอกของไตรภพคือพระพุทธเจ้า บรรลือสีหนาฏ ระดับไหนจึงครอบสามในโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก อย่าไปตัดออกทำไม อย่าไปตัดออกแล้ว ก็แสดงว่านี่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธสอนเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องเทวดาที่มาอุปถากพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เป็นจิตอรหันต์ จนไปจำพรรษาที่ดาวดึงส์นู่นพี่นาเอาที่ หลวงตาบัวก็ไม่ยอมดิเห็นไหมล่ะ ซัดเลยนะอ้าวเอาเนี่ยคอเป็นประกันเลยว่าหลวงตาบัวเห็นไหมล่ะ อันนี้ก็ใกล้แล้วนี่ ดูเอานะลูกนั่น มีแต่เรียน แต่ไม่ปฏิบัติมันจะเห็นได้ยังไง ว่าตำรานี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่า เทวดาไม่มีเราก็จะว่าเทวดาไม่มีแล้วมาให้อุบาสกอุบาสิกาเขาทำบุญในพระพุทธศาสนาทำไม นั่น เราทำบุญทำไมถ้าว่าเทวดาไม่มี อนุบุพพิคาถาห้าสอนอย่างละเอียดละออไม่ใช่หรือเรียนกันทุกคนศึกษากันทุกคนนี่ สอนถึงสวรรค์ เห็นไหมล่ะอำนาจทานอำนาจรักษาศีล อานิสงส์ที่ขึ้นสวรรค์นน ไปมีความสุขอยู่บนสวรรค์ เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้ายังสอนเทวดากลุ่มนี้ให้ออกจากกาม พูดถึงเรื่องเทศถึงเรื่องโทษแห่งกาม เทศถึงเรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกามเห็นไหมล่ะในอนุบุพพิกถาห้า จะว่ายังไงอีก ก็ปฏิบัติให้มันถึงที่แต่ปฏิบัติให้มันถึงมันไม่ถึงมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็สงสัยล่ำไปสงสัยล่ำไปเหมือนประเรียน7ประโยคมาถามหลวงปู่นั่นแหละว่าใครเป็นผู้เขียนในพระไตรปิฎกอะไรเรียนหายมันอะไร นี่เรื่องของเรื่องมันเสื่อมเพราะกลุ่มนี้แหละทำเสื่อม ไอ้พวกที่เรียนมากนี่แหละทำเสื่อม ผมยกไว้นะพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้ที่เคารพในพระพุทธเจ้า ในธรรมในวินัยมีอยู่เหมือนพระองค์สังฆราชและพ่อแม่ครูอาจารย์ก็หลายรูปผมพูดเฉพาะพระเร็วๆซ้ำๆเหมือนทิดแย้มนี่ คงพอจะเข้าใจนะ มีหน้าปีนั้นที่ผมถูกตรวจสอบนั่น ที่มาจับผมสึกนั่นก็ว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ อ้าวแล้วทำวินัยล่ะ เอาไว้ที่ไหนล่ะ แล้วใครตั้งขึ้นให้เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ จึงไม่ชอบธรรมไม่ชอบวินัยจึงจะมาลบล้างเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ไม่ต้องมาทำบุญที่ใช่ไหมล่ะ ยังก็อยู่คนเดียวที่เป็นผู้พิเศษคนเดียวที่ มันก็ลบล้างไปหมดที่ห้ามเพิกถอน สิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ห้ามบัญญัติเพิ่มสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติ ทั้งห้ามบัญญัติเพิ่มและห้ามเพิกถอน การทำสังคายนาแต่ละครั้งก็ดูสิ มันทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก่อนที่จะมีหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติให้มันถึงเถิดศึกษาให้มันจบปฏิบัติให้มันจบด้วย ไม่ใช่ด้นเดาเอาเองทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าด้นเดาเอาเองมันก็มุดในผ้าถุงเขาก็เหมือนบักทิดแยมนั่นแหละ พอเข้าใจหรือยังกี่พรรษาล่ะมันจะตายแล้วนั่น แกใกล้จะเข้าโลงแล้วนั่น ดูเอานะลูกนั่นมันกระเทือนไปหมดไหม ศาสนาเรานี่เป็นศาสนาที่เลิศเป็นศาสนาที่ประเสริฐอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าปฏิบัติมาก่อนที่จะเอาปริยัติมาสอนพวกเรา ไม่ใช่ว่าพระองค์นี้เรียนปริยัติมาก่อนนะ นั่นน่ะพระองค์นำสิ่งที่พระองค์รู้เห็นออกมาสอนสั่งสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอารูปโลกจึงเรียกว่าปริยัติเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เอามาสอนเพียงนิดเดียว นั่นใบประดู่ลายในต้น ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้มือหมายถึงรู้เห็น ใบประตูลายในกำมือนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าออกแสดงเพราะเหมาะแก่สัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก นอกนั้นสัตว์โลกรับไม่ได้ เพราะเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้านั่น เป็นวิสัยของผู้ที่ สร้างบารมี30 ทัศอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พวกเรานี่มันสร้างบารมีก็แค่นั้นนะ เรื่องบุญเรื่องบาปก็ยังไม่เข้าใจอยู่ เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ ก็ยังค้านอยู่พระเราเนี่ยจะว่าไง ในสมัยหลวงตาบัว จะมี พ่อแม่ครูอาจารย์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ที่จะถอด เทวะตัวนี้ออกไป สัทธาเทวะนี่นะ จะเหลือให้แต่มนุษย์สานังพุทโธภควา สัทธา มนุษย์สานังพุทโธภควาคือจะตัดเทวะออกไปหลวงตาก็เดือดที่ ปฏิบัติถึงหรือยังท่านว่า เห็นหรือยังท่านว่านรกสวรรค์บุญบาปเห็นหรือยังแล้วเรียนหายมันอะไรท่านว่า ไอ้พวกพูดเห็นไหมล่ะซัดหนักไหมล่ะ ผลสุดท้ายก็พากันถอย แล้วชาวพุทธเรายอมเลย การยกย่อง ศาสดาของตัวเองยกย่องบิดามารดาของตัวเองเลิศประเสริฐที่สุด